แหวนแก้ววิทูรสีน้ำผึ้งค่ะ วิทูรเม็ดนี้นะคะ เป็นสีออกสีน้ำตาลค่ะ เป็นสีเหลืองออกน้ำตาล มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.2 คูณ 1.7 เซนติเมตรค่ะ เป็นลักษณะแหวนทรงรียาวนะคะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนแบบเหลี่ยมนะคะ ด้านข้างมีการแกะลวดลายทั้งสองด้านค่ะ ทั้ง 6 มุมเลยนะคะ นี่คือท้องแหวนค่ะ ด้านหลังของแก้วเราจะไม่ปิดนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้ววิทูรออกสีน้ำตาลนะคะ เม็ดนี้ค่ะเป็นแก้ววิทูรสีน้ำผึ้งที่ออกสีน้ำตาลค่ะ สีมองเข้าไปแล้วนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลที่สวยงามค่ะ ด้วยขนาดเม็ด 1.2 คูณ 1.7 เซนติเมตรนะคะ ลักษณะของเม็ดจะเป็นทรงรีมากกว่าทรงกลมค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนทรงนี้นะคะ มีความสวยงามมากเลยค่ะ ทั้งตัวเม็ดและตัวเรือนนะคะ แก้ววิทูรสีน้ำผึ้ง เม็ดนี้จะออกสีน้ำตาลที่สวยงามนะคะ บางมุมเราจะเห็นค่ะว่าเป็นน้ำตาลอมแดงค่ะ บางมุมเราก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลออกเหลืองๆค่ะ ซึ่งแต่ละมุมที่มองออกมานะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ แหวนวงนี้ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามลงตัว ทั้งตัวเรือนและขนาดเม็ดค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนแก้ววิทูรสีน้ำผึ้งนะคะ แนะนำวงนี้เลยค่ะ เป็นแก้วที่สีแบบนี้นะคะ ก็พบเจอไม่ได้ง่ายค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบสีออกน้ำตาลนะคะ บางมุมออกน้ำตาลอมแดง บางมุมออกน้ำตาลออกเหลืองๆนะคะ แนะนำวงนี้ได้เลยค่ะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิปนะคะ ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ